อ่าสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ
วันนี้ค่ะมาร่วมดูละครเวทีอันธพาลสองสี่เก้าเก้ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะผมว่าอย่างน้อยคือผมอะไม่ได้ดูละครเวทีที่เป็นแนวกึ่ง musical หรือว่า musical แบบเนี้ยมาพักใหญ่แล้วเหมือนกันครับ
น่าสนใจมากครับ จาก casting ก็มันเป็นสิ่งที่เราน่าติดตามเลยอ่ะ
มันเป็นละครที่เรา
แล้วแล้วมันเคยมันเคยมันเคยเป็นละครในจอมาก่อนใช่ครับ
รุ่นเรา
แล้วก็เป็นละครที่ดังมาก ๆเลย ก็อันนี้มาในรูปแบบเวอร์ชันของละครเวทีก็ก็อยากรู้นะ ว่าแบบเขาจะเล่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าน่าน่าติดตามมากครับ
น่าสนใจมาก
ใช่
ส่วนตัวแล้วมีชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษ
จริงๆรอรอรอน้องบูมสหรัฐ ใช่ เห็นมาแต่ออดแต่อ้อนไง ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว
อ่ะ
เลยอยากรู้ว่าเออ และไอ้เจ้าบูมมันเป็นคนที่ร้องเพลงโหดมาก ผมยอมรับมากๆ ตั้งแต่ตอนที่สมัยเขาแบบมาประกวดแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็มาดูการเติบโตอีกก้าวหนึ่งของน้องด้วย แล้วก็อย่างของพี่นายณภัทรก็ถือว่านี่เป็นเรื่องแรกของเขา
พี่นายเหรอ
เรียกพี่นายเหรอ
น้อง
เป็นน้อง
เอ้า
นายเป็นน้องเรานะ
เธอ
เอาพอดีให้เกียรติเลยเรียกว่าพี่
อ๋อ
ใช่ อย่างอย่างพี่นายก็น่าสนใจ เพราะว่าถือว่าเป็นแบบบทบาทใหม่ของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย
แต่ผมว่ายังไม่ได้ดูมาเลยยังไม่ได้แบบศึกษามาเลย แต่ว่าผมชอบตัวละครปูระเบิดขวด
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่าใครเล่นเป็นปูระเบิดขวด
ไอพาริส
อ่ะ
อ่า
ผมเชียร์ไอพาริสก่อนเลย อยากรู้อยากรู้ว่าเขาจะเล่นไอพาริสเออเขาจะเล่นปูระเบิดขวดออกมาแบบไหน
อืม
อันนี้อย่าช็อตอย่าช็อตอย่าช็อตสิ
มาเรื่อยๆฮะ อยากทำไหมฮะ หมูหมากาไก่ได้หมดเลยฮะ
ไม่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 ถามเรื่องละครเวทีก่อน
อ่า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 
คิดว่าเราจะได้อะไรจากการดูละครเวทีครั้งนี้
คือมันเป็นเรื่องที่มันเคยดังมากๆสมัยคุณพ่อคุณแม่เราเลยด้วยซ้ำแหละ คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยคือรู้จักเรื่องนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้มามาสู่รุ่นของพวกเราบ้างแล้ว แล้วออกมาในแง่ของละครเวที ผมว่ามันเราก็อยากจะรู้อะว่าเรื่องนี้มันเป็นมายังไงมันอันธพาลสมัยสองสี่เก้าเก้าอะ
เขาจะเล่าผ่านละครเวทียังไงแล้วมันเป็น musical ด้วยอ่ะเพราะงั้นมันค่อนข้างยาก
ยังไง ใช่ และ แล้วยุคนั้นมันคงเรียกว่าจิโกะอะนึกออกปะ
ส่วนตัวแล้วเคย
เราก็อยากรู้นะว่ามันเป็นไงนะเออ
แล้วนี่ก็
เคยดูเวอร์ชันก่อนหน้านี้ไหม
เคยดูครับ เคยดู
อืม
ใช่
เวอร์ชันใคร
ที่ไม่เคยดู
อืม
คิดไม่เคยดู
ที่ไม่เคยดูเลยครับ
พี่สิงห์น่าจะทันอยู่
อืมโตผมปีเดียวเองนะ
ผม เราเราเราเคยดูอยู่แต่ว่าแบบว่าผมดูแบบไม่ได้ไม่ได้ดูเต็มเรื่องขนาดนั้น ผมดูวันผ่านอะไร
อืมอืมอืม short cut short cut
เงี้ยใช่ใช่
มันคือเป็นเรื่องที่บอกบอกก่อนว่าพี่
ตอนนั้นเป็นเวอร์ชั่นใครผมจำไม่ได้เก่าพอสมควร
พี่พี่พี่ติ๊กพี่ติ๊กเจษฎาปะ
อ่าใช่
พี่ติ๊ก
ใช่
มันมีเวอร์ชั่นหลังจากพี่ติ๊กอีกนี่ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดใช่ปะ
ใช่
ไม่รู้
ยังไม่ไม่หลังจากหลัง
หลังจากพี่
เอาเขาเรียกว่าก่อนปะ
ก่อนพี่ติ๊กอะนะก่อนพี่ติ๊กก็มี
อืมก่อนพี่ติ๊กก็เหมือนเคยเห็นนะครับ
มาดูกันในเวอร์ชันนี้ดีกว่า
อืม
ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
อ่ะก็เชิญชวนหน่อยเชิญชวนให้คนมาดูละครเวทีเรื่องนี้
อืม อืม ก็จริงๆผมว่าหลายๆคนดูจากแค่ casting อย่างเดียวเนี่ยก็น่าสนใจแล้ว น่าดึงดูดแล้วอยากมาดูแล้ว แล้วมันเป็นเรื่องที่มันเคยโด่งดังมากๆในณยุคสมัยหนึ่งอะไรเงี้ยมามารู้กันครับว่าคำว่าจิ๊กโก๋สมัยนั้นน่ะมันเป็นยังไง แล้วจะบอกเล่าผ่านการเป็น musical ผ่านละครเวทียังไงก็
จริง
ฝากมาดูด้วยครับผม
มันน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ละครเวทีธรรมดา มันคือ musical ด้วย เพราะงั้นอ่ะเขาจะเล่าเรื่องราวยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนมาติดตามชมครับ
อืม ครับ มาที่เรื่องต่อไปฮะ
เรื่องของซีรีส์ตัวเองบ้างค่ะ
ครับ
ทำไมนักทำไมพี่พี่ๆนักข่าวดู energy เยอะขึ้น
EP แรกแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างล่ะฮะ
EP หนึ่งฉายไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ต้องถามกลับไปเป็นไงบ้างฮะ
มีประโยคเด็ดที่แบบเป็นไวรัลในทวิตเตอร์ตอนเนี้ย
ประโยคว่าอะไรเหรอ
อืมประมาณว่า
อืม
รหัสโน้ตบุ๊กมึงอ่ะพร้อมเพย์
อ่า
ใส่ความเป็นตัวเองสุดๆนะซีนนั้นอะเราเปลี่ยนแปลงบทกันแบบมันมากเลย
ไม่ เปลี่ยนเยอะอยู่ เพราะว่าตอนแรกมัน dialogue มันไม่ได้อืม
อืม มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วจริงๆมัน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 เป็นซีนที่เราเวิร์กช็อปกันด้วยครับ เราเลยได้ลองปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดู แล้วก็ออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนได้ดูนั่นเองครับ
ใช่บางทีแบบว่าไปเจอตอนถ่ายหน้าซีหน้าเสร็จเรารู้สึกว่าทั้งพี่ฤทธิ์ทั้งผมแล้วก็คริสเรารู้สึกว่ามันมันยังไม่เข้ากับยุคสมัยหรือว่าอะไรเงี้ยก็เราก็มามาเปลี่ยนกันหน้าเซตอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เห็นว่า improvise ค่อนข้างเยอะใช่ไหมเรื่อง
พอจะเดากันได้ไหมว่ามันอยู่ในช่วงไหนบ้าง
EP หนึ่งอะ EP หนึ่งมัน improvise เยอะไหม
มันเยอะมากเลยนะ
เยอะ เยอะ
แสดงว่ามันเยอะแต่ว่าจับสังเกตได้
ไม่เอ่อก่อนจบซีนอ่ะส่วนใหญ่ improvise ส่วนใหญ่จะอยู่รอก่อนจบซีน ก่อนจะไปซีนต่อไปอะไรเงี้ยจะเป็น improvise ซะส่วนใหญ่อืม
จ้ะ
กับกระแสตอบรับ EP หนึ่งแบบ มันทำให้ใจฟูไหมคะ
ดีใจนะที่ทุกคนชอบ EP หนึ่งเพราะว่าตอนแรกก็หวั่นใจเหมือนกันว่าทุกคนจะชอบไหมเพราะว่า
อืม
character การแสดงหรือว่า character ตัวละครอ่ะมันก็
อืม
research มาจากความเป็น KristSingto ใช่ป่ะครับ
อืม
หวังว่าคือทุกคนชอบ EP หนึ่งแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบ EP ต่อๆไปด้วย แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะครับผมคุณจะได้เห็นแง่มุมที่หลากหลายมากขึ้นของความเป็นตามตะวันกับปฐพี
อืม
EP หนึ่งคุณยังเห็นแค่นิดเดียวเอง แค่น้ำจิ้มเอง
อืม แล้วก็คือพวกเราสองคนก็ได้ดู EP หนึ่งพร้อมกับทุกๆคนเลยครับ ในวัน first EP อะไรเงี้ย แล้วตอนที่ดูอ่ะผมรู้สึกว่า happy นะ เพราะว่ามันสนุกจริง ๆ คือเราอะได้แต่อ่านบทแล้วก็ณตอนถ่ายมันโยกไปโยกมา เพราะฉะนั้นอ่ะ
ใช่มันก็จะงงๆหน่อย
เราไม่รู้หรอกว่ามันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง พอมันได้การย้อมภาพตัดต่ออะไรทุกอย่างเข้าไปอะไรเงี้ยครับพอได้ดูเองแล้วแบบเออเออมันก็มันอยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยครับ
ทีมงานกลัวเราหลุด spoil ไม่ให้เราดู
อืม ก็เลยดูพร้อมทุกคนไปเลยใช่
เออไม่ได้ดูจริงๆ ได้ดูพร้อมทุกคนจริง
ใช่
แล้วเราเราได้ใช้เขาเรียกนะเช็ค feedback ของภรรยาว่าแบบหลังจากที่ดูแล้วเป็นยังไง
ๆ ก็เอาจริง ๆ ก็แอบเช็คนะ ก็แอบถามแบบทุกๆคนที่แบบแอบถามทีมงานว่าให้ไปหามาให้หน่อยว่าสำหรับคนที่ไม่เคยแบบเจอ
ครับ
KristSingto มาก่อนเลยอ่ะเขาชอบไหมมันโอเคไหมอะไรเงี้ย
อ่า ผมก็เข้าไปใน X มาฮะ ก็เห็นตีกันเรื่องโพลนะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าผมว่าทุกคนช้อปปิ้งกันตามสนุกเลย ผมว่าทุกฝ่ายพอใจแน่นอน เขาบอกแล้วเราอยู่กับภรรยามาตั้งนาน เรา
สิบปะสิบหรือเกิน
ใช่เพราะ
สิบแล้วปะ
มั้ง
ปีปีหน้าสิบ
เพราะฉะนั้นช้อปปิ้งกันตามตามตามชอบเลยครับ รับรองว่าทุกคนพอใจแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ผม confirm ให้ฮะ
คุณรู้ไหมว่าในแฮชแท็กเขาขายพวกคุณยังไง
ขาย
อะไรนะ
ในแฮชแท็กซีรีส์หรือว่าแฮชแท็กแฟนคลับของพวกคุณเนี่ยเขาขายพวกคุณยังไง
ยังไงครับ
ขายกันยังไงครับ
ขายแบบสำหรับคนที่แบบเพิ่งเจอพวกคุณจริงๆ
อ่าขายยังไงเอ่ย
ขายยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ได้ไปแอบดูบ้างไหม
ไม่ได้แอบดูขนาดนั้นเราหลังๆเราสองคนอ่ะ
ฉันถามพวกคุณไง
เป็นมนุษย์แบบเล่นโซเชียลแป๊บๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เราจะเข้าไปวืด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 
แล้วก็ออก
ครับ
EP หนึ่งกระแสขนาดนี้ เดี๋ยว EP สองจะมาขาย EP สองต่อเลยว่าจะจะเจออะไรบ้าง
EP สองน่าจะเริ่มดราม่าแล้วป่ะ
กำลังเข้าสู่
เข้าสู่มันจะมีช่วงดราม่านิด
กำลังเข้าสู่
ดราม่าตั้งแต่
นึง
EP สองเลย
แต่แต่
ไม่เพราะว่ามันดราม่ามาเรื่อยๆแหละ เพราะว่ามันต้องสรุปไงว่าปมมันเจออะไรมา
เอาจริงสำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ไบโพล่าหนักมากประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าเขาพยายามให้มันครบทุกรสชาติ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานิดนึงก็ ปล่อยให้เศร้าก็อาจจะไม่ได้ปล่อยให้เศร้านานฮะ
ใช่ มันจะตัดสลับกับอดีตครับ
ใช่ครับ อืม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 
ซีรีส์โอเคแล้วเพลงเป็นยังไงบ้างที่ปล่อยมา
ปล่อยไปแล้วสองเพลง
ใช่รักไหมล่ะ
รักก็ได้
ครับผม
ก็ได้ได้ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้
อืม
รัก
อะไรนะ
รักยังไงนะ
รักก็ได้
รักไหม
รักก็ได้
รักก็ได้
ชื่อเพลงนะครับ อันนี้คือชื่อเพลง
ใช่
ชื่อเพลงรักก็ได้ แล้วก็แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงแก้ข่าวของคริสปล่อยไปแล้วสองเพลง
ใช่ครับ ติดตามกันต่อไปฮะ มันอาจจะไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ใช่
ใช่ เพราะว่ามันมี
ทุก EP เลยว่าปล่อยเพลง
เดี่ยวคุณคิดแล้ว มันก็ต้องมีเดี่ยวคนอื่นหรือเปล่า
ใช่เป็นเป็นเป็นเดี่ยวเป็นเป็นเดี่ยวของพี่ฤทธิ์ฮะพี่ฤทธิ์พุ่มกับ
อืมอาจจะเป็นเดี่ยวคนอื่นก็ได้นะ อืม
ใช่ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นน้องโอมมาร้อง หรือว่าเป็นอู่มาร้อง อู่เป็นแจสเปอร์แล้วไง
อ่า
อู่ก็มาร้องไง
อืมไม่เอาไม่เอาไม่เอาอู่ร้องไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปล่าน้องเป็นบอยแบนด์ไง ให้น้องให้น้องอยู่ใน
เอ อ
value ของบอยแบนด์ก่อน
อ่า
three triple
ไม่เอา
เค
รอรอดูดีกว่าผมว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
รอดูครับรอรับชม ก็อยากให้ติดตามพฤหัสนี้พฤหัสนี้
ใช่ครับ
แต่พูดถึงอ่ะห่างหายไปนานอ่ะ แล้วอย่างอีวงอีเวนต์อะไรแบบนี้เราเราจะได้เจอพวกคุณมากมากขึ้นไหมหลังจากนี้
อีเวนต์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า
ขึ้นอยู่กับว่ามีใครอยากให้เราไปหรือเปล่า
เออใช่เออถ้าถ้า
ใช่แต่แต่แต่ค่อนข้างเชื่อครับว่าเราจะได้เจอกันบ่อยขึ้นแหละใช่ครับไม่ไม่ไม่งานใดก็งานหนึ่งครับ
ใช่
อืม
โอเคค่ะอ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ
สุดท้ายนี้
ขายของค่ะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนขายของค่ะ
อ่างั้นงั้นงั้นผมฝากเพลงแล้วกัน
อ่า
อ่ะ
ฝากเพลงของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ปล่อยออกมาสองเพลงแล้วนะครับ รักก็ได้เป็นเพลงที่เราร้องด้วยกันทั้งคู่
ใช่
แล้วก็เพลงแก้ข่าวคริสร้อง ก็ในซีรีส์อาจจะไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราด้วยครับ
ยังเหลืออีกประมาณสามหมื่นเพลงนะครับผม
ใช่ร้องกันไปเลยถึงถึงปีหน้าก็ไม่หมด ใช่
ยังไงก็
สามหมื่นเพลงนี่ปล่อยถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ปล่อยวัน
ไปไปถึงเกษียณหกสิบเลยฮะ
ปล่อยปล่อยวันละเพลงยังได้เกินสิบปี
ครับผม
ก็ได้ ก็ได้
ก็เราสองคนก็ขอฝากซีรีส์นะครับผมก็เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับ
TheExMorning นะครับ
Morning
พบเจอกันได้ทุกวันพฤหัสนะครับ ทางช่อง GMM 25 เวลา 2ทุ่มครึ่งนะครับ
เวลาสองครึ่ง
ถ้าใครดูไม่ทันเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับ เวลา4ทุ่มครึ่ง
ครับ
อุ๊ยสุดท้ายนี้อยากแบบว่าให้พูดซีนที่เป็นไวรัลอะอะไรนะ พร้อมเพย์พร้อมเพย์ของ
อันนี้ไม่ได้อยู่ใน condition การสัมภาษณ์นะฮะ อันนี้รบกวนบอกกับทาง PR ก่อนนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ ก็นิดนึงได้ไหมนิดนึงได้ว่าเออ มันเป็นกิมมิคเล็กๆอ่ะที่เขาแบบว่าเป็นไวรัล
จริงเหรอ จริงๆมันจริงๆมันไม่ใช่พร้อมเพย์อ่ะแต่จริงๆมันเป็นคำอื่นอ่ะ
ใครคิด
ใคร
ใครคิด
ไม่รู้ปรับหน้างานกันเองครับ
ใครคิด
ไม่จริงๆ มันไม่ได้มีคำพร้อมเพย์ในบทแต่ว่าเราอะปรับกันจนมันมีเอง
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ใช่
อ่ะแล้วตามบทความพูดว่าอะไร
เออบอกว่าเดี๋ยวโอนให้อะไรเงี้ย
สามารถดูย้อนหลังได้ทางวิวสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ดูย้อนหลังได้ทางวิวเลย ใช่
หรือว่าดูไปพร้อม ๆ กันทางอ่า GMM 25เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผม
ครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครับผม